เป็นโฉมยอดนิยมประหยัดน้ำมัน Honda City โฉมปี สองพันสิบหก หนึ่งจุดห้า V Plus i-VTEC ตัวนี้มีชุดแต่ง Modulo สเกิร์ตรอบคันก็จะเป็นสีขาว Super White ล้อแม็กอลลอยเดิมๆโรงงานนะครับ ยาง Bridgestone ดอกแน่นมากๆ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง Modulo โรงงานนะครับ ข้างล่างก็จะมีตัวเพจ Modulo บอกนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นตัว keyless นะฮะนี่เลยนะครับ scuff plate Honda City ยังอยู่ครบหมดเบาะหนังดำนะครับ ตะเข็บสีแดงดูแลรักษาง่าย จอโรงงานพวงมาลัย multifunction ปุ่ม Eco Car วี เอส ซี การลื่นไถลถุงลมนิรภัย ระบบเบรก เอ บี เอส ครบหมดเลย ตัวนี้สีเดิมๆ บางๆ ทั้งคันเลยนะครับ ด้านท้ายของตัวรถก็จะมากับสเกิร์ตด้านหลัง แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ที่มีไฟเบรกติดมาด้วยจากโรงงานเลยนะครับ ใครชอบรถเดิมรถสวยราคาไม่แพงมาที่ร้านเชียร์ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผมแมนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีรถยนต์เข้าใหม่นะครับ มารีวิวนำเสนอเพื่อนๆนะฮะก็เป็นเจ้าตัวนี้นะฮะ Honda City นะครับโฉมปี สองพันสิบหก ตัวนี้นะครับ เป็นตัว V Plus เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า VTEC นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมนะครับ รอบๆรถสวยยังไงดียังไงมาครับเพื่อนๆ หนึ่งจุดห้า V Plus นะครับ ตัวนี้หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ สีขาวก็จะเป็นสีขาว Super White นะครับเพื่อนๆหน้ากระจังตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ Honda City นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นรถที่ยอดนิยมนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ขับไปไหนก็ได้สบายๆนะครับ เครื่องยนต์ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็อะไหล่ไม่แพงด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นโฉมยอดนิยมเลยนะครับ Honda ขายดีทุกตัวนะฮะ พาเพื่อนๆชมนะฮะ ตัวนี้มาในล้อแม็กอลลอยเดิมๆโรงงานนะครับ ตัวนี้ยาง Bridgestone นะฮะ ตัวนี้ดอกแน่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ชุดแต่งเนี่ยจะเป็นชุดแต่ง Modulo นะครับเพื่อนๆ ข้างล่างก็จะมีตัวเพจ Modulo บอกนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง Modulo โรงงานนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะเป็นตัว keyless นะฮะ นี่เลยนะครับ scuff plate Honda City ยังอยู่ครบหมด เบาะดำนะครับ ตะเข็บสีแดงนะครับ เป็นหนังนะครับ เพื่อนๆดูแลรักษาง่ายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่แพ้ฝุ่นแพ้ละอองนะครับ แนะนำนะครับตัวนี้ จอโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีถุงลมนิรภัยนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้สีเดิมๆบางๆทั้งคันเลยนะครับ ของเรารับประกัน warranty นะครับ เรื่องรถชนหนักคว่ำน้ำท่วม อันนี้เรารับประกันและ warranty ให้ ที่สำคัญเรามี warranty หลังการขายให้ลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของด้านท้ายของตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็จะมากับสเกิร์ตด้านหลัง แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ที่มีไฟเบรกติดมาด้วยจากโรงงานเลยนะครับ โลโก้ก็จะมีครบหมดนะครับคำว่า City นะครับ Honda แล้วก็ i-VTEC เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูในฝาท้ายต่อเลยนะครับ นี่นะฮะ ในส่วนของฝาท้ายของ Honda City ก็ต้องบอกก่อนว่ากว้างขวางมากๆนะครับ เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ตัวนี้จะเป็นถาดจากโรงงานเลยนะครับ เพื่อนๆ เป็นถาดกันน้ำนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นยางอะไหล่นะครับ ต้องบอกว่ารถรุ่นใหม่เนี่ยยางอะไหล่เขาจะทำเป็นยางเดฟนะครับ จะเป็นยางเล็กนะครับ ยกขึ้นลงสะดวกนะครับ บล็อกคอนล้อแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะ ตัวนี้ซีลเดิมตะเข็บเดิมนะครับ เพื่อนๆ ใครชอบรถเดิมรถสวยราคาไม่แพงมาที่ร้านเชียร์ เรามีของดีให้เพื่อนๆเสมอครับ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับ ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ ตัวเนี้ยห้าที่นั่งนั่งกันสบายๆนะครับ ไม่เบียดนะครับ แล้วก็เพดานสูงนะครับ ห้องโดยสารด้านคนขับนะครับ ก็จะมีปุ่มพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบไฟฟ้านะครับ Eco Car ระบบ วี เอส ซี การลื่นไถลนะครับ มีครบหมดเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ตัวนี้เพื่อนๆท่านใดแบบ อยากซื้อสดซื้อจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับพี่เกียรติอยากซื้อสดหรือซื้อจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับ ทางร้านของ CheerAuto ของเรามีเล่มทะเบียนทุกคันนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมในส่วนของห้องเครื่องต่อเลยครับผม ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ เพื่อนๆนี่เลยนะครับ พาเพื่อนๆชมนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ สวยยังไงเดิมยังไงดียังไงนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะครับ บาร์โค้ดก็จะเป็นบาร์โค้ดเดิมจากโรงงานนะครับ ในส่วนของซีล ซีลตะเข็บตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเขาเรียกว่าตะเข็บเม็ดอาร์คจะอยู่ตรงนี้นะครับ สีเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่ใช่สีขาวนะครับ ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่เขาจะไม่พ่นสีขาว จะไม่พ่นตามตัวรถเขาจะเป็นสีออกเทาๆบอลๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆ อันนี้สีเดิมนะครับ แล้วก็ตะเข็บเดิม ห้องเครื่องก็เดิมๆแห้งๆ รถน้ำมันล้วนนะครับ ไม่แก๊สนะครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส เขาเรียกว่ากระโหลกเบรก เอ บี เอส นั่นเองนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือเดิมๆนะครับคานหน้าเดิม ซุ้มโช้คซ้ายขวาเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิม ฝากระโปรงก็ยังมีมอกอยู่นะครับเพื่อนๆ อันนี้สติกเกอร์เหรียญบาท อันนี้มอกนะครับเพื่อนๆ ติดจากป้ายแดงเท่านั้น ไม่สามารถหาซื้อที่ไหนได้นะครับ แล้วก็สติกเกอร์เหรียญบาท ตามอายุการใช้งานนะครับ ก็นานวันเข้ามันก็จะเหลือง ตอนออกเราตอนเราออกป้ายแดงมาใหม่ๆ มันก็จะใสๆนะครับ พอนานวันนานวันเข้ามาเจอความร้อนมันก็จะเหลือง อันนี้คือสติกเกอร์เหรียญบาทเดิมๆ ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ที่เราจะดูได้ว่ารถเดิมหรือไม่เดิมนะครับ เพื่อนเพื่อนท่านใดนะครับ อยากเข้ามาดูมาลองขับมา test drive มาได้เลยร้านเราร้านใหญ่นะครับ สีชมพู อยู่ติดถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับขาออกไปบางใหญ่ ของเราเนี่ยเปิดทุกวันแปดโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งไม่มีวันหยุดนะครับเพื่อนๆก็ของเราลงสื่อโซเชียลเนี่ยเรามีทุกบ้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้านะครับอ่าบ้านดำบ้านแดงนะครับ เพื่อนๆติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ทุกช่องทางนะครับมีแอดมินคอยตอบคำถามเพื่อนๆอยู่นะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ ซื้อสดได้จัดเป็นได้ที่สำคัญร้าน CheerAuto ของเรามีบริการหลังการขาย และร้าน CheerAuto ของเรามีเล่มทะเบียนทุกคันนะครับ ก็สำหรับวันนี้เพื่อนๆท่านใดที่ดูแล้วชอบดูแล้วใช่ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม subscribe ไว้นะครับเพื่อนๆเผื่อมีรถคันไหนที่เข้ามาถูกใจเพื่อนๆก็ทักเข้ามาสอบถามได้สำหรับวันนี้ผมขอฝากเจ้าตัว Honda City ปี สองพันสิบหก คันนี้ไว้ให้เพื่อนๆทุกคนลองพิจารณาด้วย วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ